ขึ้นแล้วพี่เท้าตู้ชาร์จอะเปิดดูเร็ว
เอาควันขึ้นควันขึ้น
ควันขึ้น
โอ้ ยควันขึ้นเลย
เกิดอะไรขึ้น
ซ่อมตู้ชาร์จตู้ชาร์จไม่ทำงานตู้ชาร์จเสียวันนี้มาทำให้ดูเลยครับ สาเหตุเกิดจากอะไรตรงไหนนะครับใครมีตู้ชาร์จนะ อ่าตัวนี้แล้วก็มาคีบแบตนะครับตัวนี้จะชาร์จอยู่ที่ยี่สิบสี่โวลต์นะ อ่าเปิดสวิตช์โอเคขึ้นนะครับชาร์จได้นะชาร์จอยู่ที่สิบแอมป์นะครับ เกือบเกือบสิบแอมป์นะ ก็ตัวข้างล่างจะบอกโวลต์นะครับ เห็นไหมครับ ข้างล่างถ้าแบตกี่ลูกเราชาร์จตอนนี้แบตมีกี่ลูกอยู่นะครับ มันก็จะบอกนะตอนนี้แบตชาร์จ ลูกเดียวนะครับก็คือกระตุ้นนะตอนนี้กระตุ้นแบตรถไฟฟ้านะครับ ตอนนี้กระตุ้นการกระตุ้นต้องใช้ ไฟเกิน แบตนะแบตสิบสองก็ต้อง ใช้กระตุ้นสิบสี่ปกติชาร์จอ่ะจะชาร์จอยู่ที่ สิบสี่ถึงสิบห้านะแต่กระตุ้นอ่ะจะกระตุ้นที่สิบแปดถึงยี่สิบนะครับยี่สิบสี่ก็กระตุ้นได้นะครับ อ่าทีนี้เรามาดูข้างในกันตัวนี้รุ่นนี้รุ่นฮิต รุ่นเก่าเลยนะครับเนี่ยเอาเป็นยังไงนะ เอา เอาพี่น้องมีควันขึ้นครับ เอาเอาเกิดอะไรขึ้นครับมีควัน มีควันมีควัน ตัวนี้เป็นฝั่งเอาพุตนะครับมีควันออกนะฝั่งเอาพุตมีควันออกตัวนี้ โอ้โหควันขึ้นแบบนี้เลยแต่หน้าตู้ยังใช้ได้นะครับ โอ้ต้องต้องพันใหม่แล้วนะครับแบบนี้นะแบบนี้น่าจะไม่ไหวนะครับ เนี่ย ให้ให้ดูนะครับให้ดูใกล้ๆนะมาดูใกล้ๆเลย ตัวนี้เป็นขดลวดสีขาวนะครับ โอ้พอมันร้อนมันก็จะมีการละลายนะ บอกไว้ก่อนนะครับคลิปนี้อย่าทำตามนะครับช่างมาถ่ายทำให้ดูด้านในใครมีนะครับอย่าชะล่าใจนะครับไฟลุกไฟไหม้ไฟอะไรอยู่ตรงนี้นะ ใคร ใครไม่เคยเห็นคลิปนี้ ถ่ายให้เห็น ในขณะที่เขาทำงานเขาจะร้อนแบบนี้นะบางคนบอกอันตรายอันตรายจริงครับแต่ว่าถ้าเราอยู่ในพื้นที่ที่เป็นการ ถ่ายทำหรือเราทำให้ดูก็คลิปนี้ก็จะได้เห็นนะครับว่ามันมีความ เสียหายชำรุดตรงไหนนะครับก่อนที่ ท่านจะได้ความรู้ไปเพื่อปรับแก้ไขหรือว่าซ่อมแซมในวันข้างข้างหน้านะครับ ตัวนี้ ยังชาร์จได้นะครับเนี่ยยังชาร์จได้ จริงๆตัวนี้มันเสียนะครับ ตัวนี้มันเสียช่างก็เลย ลองลองขยับขยับนะ พอขยับขยับมันก็ชาร์จได้นะ แต่ชาร์จได้ ถ้ามีการชาร์จ ในกระแสที่แรงนะ แต่จริงๆมันไม่แรงนะครับเนี่ย เป็นการกระตุ้นแค่ตัวนี้ นะ กระตุ้นที่สิบแอมป์นะ ตัวนี้ก็จะมีปัญหาแบบนี้นะครับ โอ้โห นี่นี่จะให้เห็น ไปเรื่อยๆนะว่าเขาจะเกิดอะไรขึ้นนะ แต่ถ้าเขามีอากาศ คือมีอากาศภายนอก เข้ามาเพื่อระบาย เขาก็จะ เขาก็จะโล่งจะไม่มีปัญหานะครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เขาทึบเขาปิดอากาศไว้ แล้วมีการ spark ก็จะเกิดอาการลุกไหม้ขึ้นได้นะครับ ดังนั้นของทุกอย่างที่มีการ spark arc หรือร้อนๆ ถ้าเขาอยู่โล่งๆ มีอากาศระบาย เขาก็จะช็อตไหม้เฉพาะจุดนะครับ เขาจะช็อตไหม้เฉพาะจุดเท่านั้น เขาจะไม่ลุกลามนะ แต่ถ้าเมื่อไหร่เป็นอากาศปิด แล้วมีการลุกไหม้ เมื่อเมื่อนั้นก็จะค่อนข้างอันตรายนะครับ เพราะว่าตัวนี้เขาได้อากาศระบายนะ เขาก็จะแค่ร้อน ร้อนแล้วก็มีอากาศผลัดเปลี่ยนมาระบายนะครับ นี่ยังชาร์จได้นะครับ อ่าปิด ชาร์จ ปิดนะครับ นี่นะครับ เปิดปิดชาร์จได้นะ แต่ตัวนี้น่าจะไม่ไหวแล้วนะ ต้องพันใหม่อย่างเดียวนะครับ ใครชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เดี๋ยวจะมาพันพันให้ดูนะครับ ใช้ทองแดงนะ ถ้าใช้ทองแดงจะไม่มีปัญหา ตรงข้อต่อพวกนี้นะ จะก็คือถ้าถ้าถ้าไหม้ก็คือไหม้เลย ส่วนใครที่ถามว่ามัน เสียไฟออกไม่ออกให้ไปเช็คตัวไหนนะครับนี่นะครับ เช็คที่ไดโอดบิดนะครับ ไดโอดสี่ขาตัวนี้นะ แล้วก็ฟิวส์นะครับ ฟิวส์หน้าตู้ถ้าของใครมีนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับ สวัสดีครับ